ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมแต่ละธรรม เกิดเป็นธรรมของตนเอง ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุเกิดเป็นธาตุที่อยู่ในอำนาจบังคับ ควบคุมของธรรม แต่ละธรรมได้ สร้างเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมแต่ละธรรม เพื่อสร้างนิพพานธรรมของแต่ละธรรม ให้ดำรงอยู่ ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมแต่ละธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิด เป็นต้นแบบให้กับธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรมถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุเกิดเป็นธาตุตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดำรงรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ถูกดึงดูดบ่อเกิดจากธรรมอื่นๆ ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน ให้ถูกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรม ทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุที่อยู่ใน อำนาจบังคับควบคุมแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างเป็นปกติ ที่ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมี ทั้งสามสิบบารมี รวมอยู่ในแต่ละหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ตามการเรียนรู้จากธรรมทุกธรรม ให้ถูก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น บารมีทั้งสามสิบ บารมีสามสิบลักษณะ ที่ ได้จาก การเรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม เพื่อการดำรงอยู่ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด มีกำลังอำนาจจำนวนปริมาณ มากกว่าธรรมกิเลสธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คุ้นเคย เป็นปกติ มีอยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ที่เดินทางขยายขอบเขตพื้นที่ ครอบคลุมทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงมาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนขยายขอบเขตพื้นที่ ครอบคลุมทั้งร่างกาย ทุกทอดฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกทอดฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นส่วนธาตุที่ละเอียดที่สุดของร่างกายทุกท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุละเอียดซ้อนธาตุหยาบ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธาตุส่วนละเอียดที่ขยายซ้อนธาตุหยาบ เป็นเส้นทางให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางเข้าสู่ธาตุหยาบ กำกับ ควบคุม ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้าง ให้เป็นทาน ศีล สมาธิ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางเชื่อมโยง กับทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ไม่ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ อยู่เป็นปกติของทานศีลสมาธิ อยู่ด้วย ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกันเป็นไปอย่างปกติ ที่เป็น ความสุข ความสงบร่มเย็นไม่เร่าร้อน ไม่สูญเสีย ธรรมธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นปกติของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ประจำอยู่ในทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดพื้นที่ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ถูกกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่อยู่ในร่างกาย ทุกทอดทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้พึ่งพาอาศัยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ให้ เสื่อมสลาย หายไป จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลส ยึดพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ที่อยู่ในสภาพไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ที่แยกแตกต่างอย่างชัดเจน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสภาพ ที่เสื่อมสลาย จากการยึดธรรมยึดธาตุของกิเลส ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับควบคุมให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัวมาก รวบรวมธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสที่มีอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของให้ซากคนสัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส เป็น ชีวิต ที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ อยู่ กันเพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ ให้กิเลส เดินทาง รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นสภาพที่ คนสัตว์สิ่งของถูกกิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไว้ในตัว ที่เป็นแผนผังสำเร็จกทมขอ ที่ทำให้เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ เกิดเป็นสงครามเป็นภัยพิบัติ ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ผิดปกติไปจากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลุ่มปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่มาจาก ธรรมกิเลสเป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้รวบรวมรักษาธรรมทุกธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากวิกฤตอุปสรรคปัญหา เป็นโอกาส ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ได้สำเร็จสมบูรณ์ อย่างปลอดภัย จากธรรมทุกธรรม ที่ได้เรียนรู้ อยู่เป็นปกติตลอดเวลา ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ไม่ให้ถูกกิเลส ไม่ให้ถูกธรรมทุกธรรม ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพานเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ให้อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ทำให้เรา ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรได้ทำงานหน้าที่อาชีพ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิดธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนจากวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เกิดจากธรรมกิเลส ที่เป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นโอกาส ของการดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป